พระสารีบุตรเถระ มีตระกูลอุปถากอยู่ตระกูลหนึ่งในกรุงสาวัตถี ซึ่งต่อมาภรรยาของตระกูลนั้นได้ตั้งครรภ์ และเกิดแพ้ท้องขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยมีใคร เคยแพ้ท้องอย่างนั้นมาก่อน นั่นคือ แพ้ท้องอยากนิมนต์พระสารีบุตรพร้อมด้วยพระรูปอื่นๆจำนวนห้าร้อยรูปมารับโภชนาหารชนิดที่มีรสร้อยรส แล้วตัวนางเองซึ่งเป็นเจ้าภาพ อยากจะนุ่งผ้ากาสาวพัสถือขันทองคำนั่งอยู่ท้ายอาสนะบริโภคอาหารที่เหลือเดนจากพระเหล่านั้น พวกญาติทราบถึงอาการแพ้ท้องของนางอย่างนั้นแล้ว ก็จัดการให้สมประสงค์ ต่อมานางได้คลอดลูกชาย วันทำพิธีตั้งชื่อลูกก็นิมนต์พระสารีบุตรมารับถวายทานพร้อมด้วยพระรูปอื่นๆเหมือนอย่างเมื่อคราวที่แล้ว แม่ของเด็กได้อุ้มลูกชายเข้าไปหาพระเถระ กราบเรียนพระเถระให้ช่วยให้ศีลแก่เด็กด้วย ก่อนจะให้พระเถระได้ถามถึงชื่อเด็ก เมื่อแม่บอกว่าเด็กนี้ยังไม่มีชื่อ และได้เล่าว่า ตั้งแต่เด็กถือปฏิสนธิอยู่ในครรภ์มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ความทุกข์หรือความเดือดร้อนอะไร ไม่เคยเกิดขึ้นแก่ใครในเรือนนี้เลย เพราะฉะนั้น เขาจึงน่าจะได้ชื่อว่าเด็กชายสุข พระสารีบุตรยอมรับชื่อของเด็กนั้น แล้วได้ให้ศีล ขณะที่รับศีลจากพระเถระนั่นเอง แม่ของเด็กก็เกิดความคิดว่า โตขึ้นหากลูกชายของเราอยากจะบวชก็จะอนุญาตให้บวช นอกจากการทำบุญในวันตั้งชื่อแล้ว ต่อมาในคราวทำพิธีมงคลต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเด็ก เช่น เจาะหู ใส่ตุ้มหู ก็ได้นิมนต์พระเถระมารับทาน พร้อมด้วยพระรูปอื่นๆอีกจำนวนมากเหมือนอย่างเคย ฝ่ายเด็กน้อย ในเวลาที่อายุครบเจ็ดขวบ ก็เกิดความคิดที่อยากจะบวช จึงขออนุญาตแม่ ซึ่งแม่พร้อมด้วยญาติคนอื่นก็อนุญาต ดังนั้นในตอนรุ่งเช้าของวันหนึ่งต่อมา แม่จึงได้นิมนต์พระสารีบุตรมาฉันที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้กราบเรียนให้ท่านทราบ จากนั้นได้นัดประชุมญาติและแต่งตัว ประดับประดาให้ลูกชายอย่างสวยงาม ด้วยคิดว่าโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ชิด และทำให้ลูกชายในฐานะเป็นฆราวาสมีเพียงเท่านี้ ครั้นแล้วในตอนเย็นก็ชวนญาติพาลูกชายไปหาพระเถระที่วัดเชตวัน พระสารีบุตรแม้จะทราบดีว่าเด็กชายสุขมีอุปนิสัย น้อมมาในเพศบรรพชา แต่เพื่อให้เด็กชายเกิดความมั่นใจ จึงได้ลองอธิบายถึงความยากลำบากในการบวชให้ฟัง อย่างเช่น ต้องอยู่ห่างไกลกับพ่อแม่และญาติพี่น้อง ความเป็นอยู่อาหารการกินก็เลือกเอาตามใจชอบไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ยังต้องอยู่ในระเบียบวินัย ต้องเชื่อฟังพระอุปัชฌาย์อาจารย์ ซึ่งความยากลำบากทั้งหมดที่พระเถระกล่าวมานี้ หาได้ทำให้เด็กชายสุขเกิดความท้อถอยไม่ ดังนั้นเขาจึงยืนกรานอย่างหนักแน่นว่าจะขอบวชให้ได้ พระเถระเมื่อเห็นเด็กชายยืนยันอย่างหนักแน่นเช่นนั้นต่อหน้าญาติพี่น้อง จึงตกลงรับบวชให้โดยท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ ฝ่ายพ่อแม่ตลอดถึงญาติพี่น้องของเด็ก รู้สึกดีใจมากที่เห็นเด็กชายสุขบวชและได้อยู่ถวายทานที่วัดเชตวันนั้นถึงเจ็ดวัน ในวันที่แปดหลังจากบวชแล้ว พระสารีบุตรก็ได้พาสามเณรสุขออกไปเที่ยวบิณฑบาตในหมู่บ้าน ในระหว่างทาง สามเณรก็ได้เห็นเหมือง ช่างดัดลูกศร และสิ่งอื่นก็ได้เรียนถามพระเถระไปตามลำดับว่า นี้อะไร และใช้ทำประโยชน์อย่างไร พระเถระก็ได้ตอบให้ทราบไปตามลำดับ ในขณะที่สามเณรฟังพระเถระตอบคำถามอยู่นั้น จิตใจของท่านก็น้อมไปในการปฏิบัติ จึงได้ขออนุญาตพระเถระเพื่อที่จะได้กลับไปปฏิบัติทางจิตในเช้าวันนั้น สามเณรพอกลับไปถึงวัดแล้ว ก็ไขกุญแจ เปิดประตู ห้องพระเถระเข้าไป และปิดประตู นั่งกำหนดญาณไว้ในร่างกายของตน ทันใดนั้นเอง ด้วยเดชแห่งคุณของสามเณร บันทุกรรมพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราช ก็เกิดแสดงอาการร้อนขึ้นมา ท้าวเธอได้ใช้ทิพยจักษุตรวจดูก็พบว่าสามเณรกำลังนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ และกำลังต้องการความสงบอย่างยิ่ง จึงรับสั่งให้ท้าวมหาราชทั้งสี่ไปช่วยจัดการอารักขาให้แก่สามเณรด้วย จากนั้นก็ได้รับสั่ง จันทเทพบุตรและสุริยเทพบุตรให้ช่วยยึดวิมาน คือดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไว้ไม่ให้โคจรไป ฝ่ายท้าวสักกะเทวราชก็มายึดการอารักขาอยู่ทางสายยู สามเณรได้อาศัยสมาธิจิตที่ได้นั้นเป็นพื้นฐานเจริญวิปัสสนา และได้บรรลุมรรคสามผลสาม ฝ่ายพระสารีบุตรได้รับโภชนะมีรสร้อยรสแล้วรีบเดินทางกลับเพื่อจะได้นำอาหารมาให้สามเณรตามที่ตกลงกันไว้ เพราะสามเณรได้ขอร้องให้ท่านช่วยนำอาหารที่มีรสร้อยรสจากการบิณฑบาตมาให้ด้วย ขณะที่พระเถระกำลังรีบนำอาหารนั้นมา พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ตรวจดูความเป็นไปของสามเณรทรงทราบว่าถ้าหากพระองค์ไม่ไปอารักขาเสียก่อน พระสารีบุตรมาถึงก็จะเป็นอันตรายต่อการบรรลุอรหัตผลของสามเณร ดังนั้นพระองค์จึงได้เสด็จไปอารักขาที่ซุ้มประตูกุฏิของพระเถระ เมื่อพระเถระเดินทางมาถึง พระองค์ก็ชวนพระเถระสนทนาธรรม การสนทนาระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระสารีบุตรนั่นเอง ที่เป็นสื่อนำให้สามเณรได้บรรลุอรหัตผล พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าสามเณรได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็รับสั่งกับพระสารีบุตรให้รีบนำอาหารไปถวายสามเณร เวลาที่สามเณรฉันเสร็จ ท้าวมหาราชทั้งสี่ก็ยกเลิกถวายการอารักขา จันทเทพบุตรและสุริยเทพบุตรก็ได้ปล่อยวิมาน คือดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ซึ่งทันทีที่เทพบุตรทั้งสองปล่อยวิมานของตน ก็ปรากฏว่าดวงอาทิตย์ได้ลอยเลยกลางท้องฟ้าไปแล้ว นั่นหมายความว่าจากเวลาเช้าเมื่อตะกี้ก็กลายเป็นเวลาใกล้เย็นไปแล้ว พระทั้งหลายที่ไม่ทราบข้อเท็จจริง ก็เลยโวยวายกันใหญ่ว่า วันนี้แปลก เวลาเช้ามาก แต่เวลาเย็นกลับน้อย นี่ก็เย็นแล้ว สามเณรเพิ่งฉันอาหารเสร็จไปเมื่อตะกี้เอง พระพุทธเจ้าเสด็จไปชี้แจงให้พระเหล่านั้นฟังว่า ภิกษุทั้งหลาย เวลาที่คนมีบุญ บำเพ็ญสมณธรรม ก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละ วันนี้ท้าวมหาราชทั้งสี่ มาถวายการอารักขา อยู่รอบบริเวณกุฏิของพระสารีบุตร จันทเทพบุตร และสุริยเทพบุตร ก็ยึดวิมานของตนไว้ ฝ่ายท้าวสักกะเทวราช ก็มาถวายการอารักขา อยู่ที่สายยู ส่วนตถาคตก็ไปให้การอารักขาที่ซุ้มประตู เพราะว่าสุขสามเณร เห็นคนไขน้ำเข้าเมือง เห็นช่างศรกำลังดัดลูกศร เห็นช่างถากกำลังทำล้อรถ ในขณะที่บิณฑบาตแล้วหันมาฝึกตนจนได้บรรลุอรหันต์ในวันนี้นั่นเอง บุพกรรมของสามเณรสุขในอดีตชาติชาติหนึ่ง ในยุคสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก สามเณรได้เกิดเป็นชายคนจน วันหนึ่งได้เห็นคันธเศรษฐีกำลังกินอาหาร ราคาก้อนละพันกหาปณะ เกิดความอยากในอาหารนั้น จึงขอท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็บอกว่าจะกินก็ได้ แต่ว่าอาหารนี่ราคาแพง ถ้าหากชายคนจนจะกิน จะต้องมาสมัครตัวเป็นคนรับใช้อยู่ในบ้านของเศรษฐีถึงสามปี จึงจะได้ข้าวถาดหนึ่ง ชายคนจนไม่สามารถจะระงับความอยากของตนเอาไว้ได้ จึงตอบตกลงเศรษฐีไปทันที ครั้นทำงานรับใช้อยู่ในเรือนคันธเศรษฐีครบสามปีแล้ว วันที่ครบกำหนด เศรษฐีก็ได้สั่งให้คนเอาเงินหนึ่งพันกหาปณะไปซื้อของมาทำอาหารเช้าให้แก่ชายคนยากจนหนึ่งถาด คนใช้ก็ได้ไปทำตามนั้น เวลาที่เขาจะรับประทานอาหารชนิดที่รอคอยมาตั้งสามปีนั้น ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง ที่ภูเขาคันธมาศออกจากนิโรธสมาบัติ เป็นธรรมดาอยู่ว่าพระที่ออกจากนิโรธสมาบัตินั้น มักจะตรวจดูสถานที่ที่จะไปเที่ยวบิณฑบาต เพราะถือว่าใครทำบุญกับท่านในวันนี้ จะได้บุญทันตาเห็น พระปัจเจกพุทธเจ้าได้ตรวจดูก็พบว่า ชายคนจนที่เป็นเจ้าของภัตตาหารถาดหนึ่งนั้น เป็นคนที่ควรสงเคราะห์ เพราะเขาเป็นคนมีศรัทธา ดังนั้นท่านจึงได้เสด็จไปยังบ้านของคันธเศรษฐี ฝ่ายชายคนจนทันทีที่ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็คิดขึ้นมาได้ว่า เพราะเราไม่ได้ถวายทานมาในชาติก่อน เกิดมาชาตินี้จึงต้องใช้เวลา เป็นคนรับใช้อยู่ในบ้านเศรษฐีอยู่ถึงสามปี จึงจะได้ภัตตาหารถาดนี้มา ภัตตาหารนี้จะช่วยให้เราหายหิวได้ก็เพียงแค่คืนหนึ่ง และวันหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าเราถวายภัตตาหารถาดนี้ แก่พระคุณเจ้าแล้วไซร้ ผลบุญก็จะช่วยคุ้มครอง เราไปหลายพันโกฏิกัปเลยทีเดียว ครั้นคิดได้ดังนั้นแล้ว จึงถือถาดอาหารเข้าไปเฝ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า ทำความเคารพแล้วเกี่ยอาหารลงไปในบาตร เวลาเกี่ยลงไปได้ครึ่งหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าเตรียมที่จะปิดฝาบาตร ชายคนยากจนนั้นก็พูดว่า พระคุณเจ้า อาหารถาดนี้ไม่สามารถจะแบ่งเป็นสองส่วนได้ ขอพระคุณท่านอย่าสงเคราะห์ผมเพียงแค่ในโลกนี้เลย จงสงเคราะห์ในโลกหน้าด้วยเถิด ว่าแล้วเขาก็ถวายไม่มีเหลือเลย พร้อมทั้งขอพรว่า พระคุณท่าน กระผมต้องทุกข์ทนทรมาน รับใช้ในเรือนของเศรษฐี อยู่เป็นเวลาสามปี ก็เพราะอยากจะทานอาหารถาดนี้ เพียงถาดเดียวเท่านั้น นับแต่ชาตินี้ไป ไม่ว่าผมจะไปเกิดที่ใด ขอให้พบแต่ความสุขในที่นั้นเถิด และขอให้กระผมได้มีส่วนในธรรม ที่พระคุณท่านได้เห็นแล้วด้วยเถิด พระปัจเจกพุทธเจ้าได้ให้พรว่า เอวังโหตุ ขอให้สมความปรารถนาเถิด แล้วได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ฝูงชนที่ชุมนุมกันอยู่ที่บ้านของคันธเศรษฐีได้ยืนมองดูท่าน จนกระทั่งถึงเขาคันธมาศ ปรากฏว่าเหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่ท่านอธิษฐาน กล่าวคือ ฝูงชนจำนวนมากได้ยืนมองดูท่าน เหาะกลับไปจนกระทั่งถึงเขาคันธมาศ ยิ่งไปกว่านั้น ยังได้เห็นท่านเอาข้าวที่ได้ไปถาดเดียวนั้น แบ่งแจกให้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปอื่นๆ อีกนับร้อยรูป และปรากฏว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าได้รับแจกอย่างทั่วถึง ซึ่งได้สร้างความมหัศจรรย์ใจแก่ฝูงชนที่ยืนดูอยู่นั้นเป็นอย่างมาก ฝูงชนได้พากันให้สาธุการดังสนั่น คันธเศรษฐีได้ยินเสียงสาธุการ จึงให้คนออกมาดู ได้ทราบว่าชายคนยากจนไม่ยอมกินอาหารที่ตนจัดให้ แต่กลับเอาไปทำบุญจนหมด ก็เกิดปิติ พร้อมทั้งขอแบ่งส่วนบุญ ซึ่งชายคนยากจนก็แบ่งให้ เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจ ของชายคนยากจน เศรษฐีจึงสั่งให้แบ่งทรัพย์สมบัติของตน ให้แก่ชายคนยากจนนั้น จำนวนครึ่งหนึ่งของสมบัติทั้งหมดที่ท่านเศรษฐีมี ต่อมาพระราชาได้ทรงทราบถึงการกระทำของชายคนยากจนนั้น ก็ทรงโสมนัสจึงรับสั่งให้เขาไปเข้าเฝ้า จากนั้นพระราชาก็ได้พระราชทานทรัพย์ให้เป็นอันมาก แล้วได้พระราชทานตำแหน่งเศรษฐีให้กับเขาด้วย ปรากฏว่าเขาได้มีชื่อเป็นที่รู้จักกันไปทั่วว่า ภัตตภัตติกะเศรษฐี เศรษฐีผู้ยอมรับจ้าง เพื่อที่จะได้ภัตตาหาร บุญที่จะให้ผลได้ทันตาเห็นนั้น ต้องประกอบไปด้วย สี่องค์ประกอบคือ หนึ่ง วัตถุสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยวัตถุ ได้แก่ ได้ทักขิไณยบุคคลที่เหมาะสม เช่นพระอรหันต์ หรือพระอนาคามี ที่เข้านิโรธสมาบัติได้ สอง ปัจจัยสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัจจัย ได้แก่ สิ่งของที่ทำบุญนั้นได้มาโดยชอบธรรม สาม เจตนาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยเจตนา ได้แก่ มีเจตนาที่เกิดพร้อมด้วยโสมนัส และประกอบด้วยปัญญาในการทั้งสามคือ ในเวลาก่อนให้ ในเวลากำลังให้ และในเวลาหลังจากที่ให้แล้ว สี่ คุณาติเรกะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยทักขิไณยบุคคล ผู้ประเสริฐโดยคุณ ได้แก่ พระอรหันต์ หรือพระอนาคามี ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ชายคนยากจน ได้ครบทั้งสี่อย่างคือ ได้พระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันต์ เป็นทักขิไณยบุคคล ผู้รับทาน สิ่งของที่ถวายก็เกิดขึ้นโดยชอบธรรม เจตนาก็เกิดขึ้นพร้อมด้วยโสมนัส และประกอบด้วยปัญญาในการทั้งสาม และที่สำคัญคือพระปัจเจกพุทธเจ้าเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ซึ่งท่านพิจารณาเห็นแล้วว่าชายคนยากจนได้อาศัยการทำบุญกับท่านแล้ว ก็จะเกิดผลบุญทันตาเห็น จึงได้เหาะมาโปรดจากภูเขาคันธมาศ ชายคนยากจน หรือภัตตะภัตติกะเศรษฐี ดำรงอยู่จนสิ้นอายุขัยแล้ว ก็ได้ไปเกิดในเทวโลก เสวยสุขสมบัติอยู่สิ้นพุทธันดรหนึ่ง ในพุทธุปบาทกาลนี้ จึงได้มาเกิดในตระกูล อุปถากของพระสารีบุตรในกรุงสาวัตถี